السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. ขอความสุขสวัสดีเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่ท่าน ผู้ฟังที่เคารพรักยิ่งทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ นับว่าเป็นความเมตตากรุณาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง ที่ผมได้มีโอกาสได้มารับใช้พี่น้องผู้ฟังที่เคารพ อีกครั้งหนึ่งในรายการ แสงธรรมนำชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วรายการแสงธรรมนำชีวิตนั้นเป็นต้น เดิมที่ทางมัสยิดและโรงเรียนนูรุอิสลามสุเหร่าเขียวได้จัดรายการวิทยุ 01 ดอนเมืองขึ้นมา ใช้ระยะเวลาเกือบ10 ปี แต่ในช่วง ปีนี้ก็เลยหยุดชะงักไป เนื่องโดยมีความจำเป็นหลากหลายประการด้วยกัน แต่วันนี้ คนับว่าเป็นความเมตตาของพระองค์อย่างยิ่งที่ได้ให้มีโอกาสได้มา พบปะกับท่านทั้งหลายถึงแม้ว่าจะไม่ ทั่วไปไกลนักก็ยังได้รับใช้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในรายการของวิทยุชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ ครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพ เรื่องราวของศาสนาเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ กับผู้ที่มีความรู้น้อย แล้วก็เตือนผู้ที่มีความรู้มากอาจจะหลงลืมไปก็ได้ เช่นอย่างผม อาจจะมีโอกาสลืม อาจจะมีโอกาสได้ พลาดพลั้งไปก็มีโอกาสจะได้กลับเนื้อกลับใจ เมื่อได้ฟังรายการ ศาสนาของเรา ซึ่งเราถือว่าหลักศาสนานั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในชีวิต เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ทุกคนต้องศรัทธาว่าศาสนานั้นคือเป็น ราก แก้วอันสำคัญยิ่งที่จะดำเนินชีวิตเราจะให้มีความสุขได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ถ้าหากว่าเราขาด ศาสนา ซึ่งเป็น รากแก้วอันสำคัญไปแล้ว คิดว่าความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าก็คงจะไม่ได้พบคงจะไม่ได้เจอกัน เพราะว่าเรื่องของศาสนานั้นมันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์คิดค้นขึ้นกันมาเอง เขียนบทขึ้นมาเอง แล้วก็ว่ากันไปเองแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลง บทบัญญัติได้ ไม่เว้นแต่ละปีแต่ละเดือนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่